อ้าวเสริมสวยให้คุณแม่นะคะ ร้อน ร้อนแต่เช้าเลย เป็นอย่างคืนเนี่ย ฮะ
ใจดีไข่หาไข่อกไข่หาใจดีดี
เออ เออ เออ
ไข่หาไข่จุนไข่หา
เออ เออ
โอ้ยหน่อยโอ้ยหน่อยเลยใจดีหลำ
อืม อืม กินหลายอ่ะกินหยังอ่ะไม่ได้กินหยังเลย
ใจอยากกินยัง
เออ โดนยาไปเม็ดเดียวมิดอิงติ่งนะเงียบจิ๊บ <laughs> โดนยาดีอ่ะฮะ โดนยาดีเลยเงียบจิ๊บเลยนะ เออไข่อกไข่หากว่ะ
ว่าในบ้านจันน่ะ
เจ้า
ก็ไก่ได้ไปอ่ะ
ไปล่ะ
ไปแล้ว
ยังแต่งตัวอยู่ ตีหนึ่งตีสองนี่มานั่งเฝ้าอยู่เนี่ยนะเธอ ตีหนึ่งตีสองนี่นั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
นั่นแหละ
นั่งเฝ้ากันอยู่เนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ยอยู่สองคนเนี่ยนั่งเฝ้ากันอยู่เนี่ย ฮะ จะไปห้องไผน่ะ ปลึกตึกตักเป็นหยังมานี่ไปห้องไผน่ะโทรศัพท์ก็โทรมันได้อ่ะ จะได้ไปห้องไอ้ไก่พุ่นน่ะ ไปเคาะประตูป๊อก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 ไก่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 อย่างนี้ เอากุญแจไปไขห้องเลย โทรศัพท์ก็โทรไม่ได้ <laughs> บ่ฮู้จักเบอร์กัน ไปห้องมาชุดคืนพุ่นอ่ะ เป็นหยังมาบลึกตึกตักก็ไปห้องเลยน่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้มีไลน์ก็บ่ฮู้ ไลน์มี มันมีไลน์ไผกะ ไลน์ก็บ่มี เบอร์ก็บ่มีกะ เลยเตรียมใหม่ละ เตียว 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 คุณแม่
ไอ้นั่นฉี่ได้แค่เดียว ได้แค่
เออ เอาบักขนาดให้กินก็ยังบ่กิน อันผักเอาหยังให้กินก็บ่กิน มันไม่ขี้คุณแม่ มันจะขี้กะ อะ กินขนมเส้นอย่างเดียวอะ ขนมเส้นกับน้ำปลาน่ะ มันจะขี้กะ เอาหยังให้กินก็บ่กินเนี่ย วันนี้กินมะเต้า ขี้แน่นอนนะ กินมะเต้าวันเนี้ย
กินมะเต้าเยี่ยวเลยมะ
เยี่ยวก็ยังมัน เยี่ยวอะไรมันเยี่ยวออกมาเลย ดีก็มันบอกเยี่ยวกะ เออ เอาหยังให้กินก็บ่กินน่ะ สับปะรดเนี่ย ซื้อให้กินก็บ่กินน่ะ มันจะได้ขี้ง่ายๆ อ่ะ จะเยียะอย่างใด ใผจะช่วยได้ ซื้อแตงโมมาสองลูกวันนี้นะ กินแตงโมอ่ะ แต่นี่ไปนะกินแตงโมไปเลย 2 วัน 3 วันน่ะ มันยาม เอาหยังให้กินก็อี อี อี เอาหยังให้กินก็อี อี อี คนเขาไม่มีจะกินน่ะนะ เขาโยดใส่ โยดใส่โตนี่ อี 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 นะ เป็นอย่างไร เอ้า เนี่ย กิน วันนี้มีกะหล่ำดอก วันนี้นะ กะหล่ำดอกใส่เนี่ย อ้าว
เอาเขียวมาก็ลอง
กะหล่ำดอก กะหล่ำแดก กะหล่ำแดก กะหล่ำดอกเนี่ย อ้าว นี่เขียว เอ้า แช่น้ำยาแล้ว เดี๋ยวไปกาดกองงามไปซื้อมันอาลู กินหลายๆ กินเลยเลยต้มมะแตงก็บ่กินเนี่ยมันจะเอาหยังมาขี่คุณแม่ กินว่าต้มมะแตงน่ะ
เออ
นั่นน่ะนั่นน่ะต้มมะแดงต้มจืดแตงใส่กระดูกหมูอ่ะ แล้วมักหยังอ่ะขอถามหน่อยเหรอ หืม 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 เอากล้วยบวชชีบ่
เอ๊ะอันก๋วยเขียวเหรอไปน่ะเอ๊ะทั้งตอนนี้
จะเชื่อมกล้วยเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ก๋วยไข่เนี่ย
เออเนี่ยอันนี้เชื่อมได้แล้วนิ่มๆเนี่ยปอกเชื่อมเลย เชื่อม อันเนี้ยทำกล้วยบวชชีบ่โอ้จะปั่น ปั่นนะปั่นใส่แตงโมหรือปั่นใส่ส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานเหลือ6 ลูก ปั่นละวันนี้นะ
ว่าวันจันทร์น่ะเออวันไหนวะวันติด ไปนั่นน่ะ
ไหน
เออวันติดไปไทยเออไปลุงปีก็
โอ้แข็งกระด้างเอาไปนึ่ง
เออวัน ชุก วันชุก
ต้องเอาไปนึ่ง กระด้าง
วันพัด อีกตอน วันชุกปั่นใน วันเช้าปั่นนี
ลูกหลานอยู่นับบ่ครบนะนับ กับทวนเนี่ยนะนับกับไว้ ลูกหลาน
ไอ้มุนก็นำหามาแล้วมันบะลงมัน ได้เป่าบะลงก็
ลูกหลานหันน่ะ
ก็เดินเรือไปบ้านก็มาแบว
ลูกหลานก็บ่หันหน้า <coughs> เอ้ากิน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  นอนก็บ่หลับตั้งแต่ตี 3ตี 4ตั้งแต่ตี 3ตี 2 ครึ่ง ค้างอิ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 งอย่างเนี้ย บทจะเป็นก็เป็น ตั้งรักกับท่าน
สาธุผู้ขอให้หน้ามาสาธุ ทำให้กายกัน
ว่าแล้วตั้งแต่คืนนี้แล้ว ถามฝันยังก็บ่ตอบ
นั่นน่ะ
ใจมันดีใจมันดีไม่ว่าเป็นอีดู คืนถามว่าฝันยังฝันยัง ก็บ่ตอบเป็นว่าอีดู
อันแพ้ตายนั่นแหละ จักน้องเออทีน่ะ
เขากินสลาก เขามาเอาสลากก้า วันเขากินสลากอะ เขาก็มาเอาสลากนะก้า
ไปน่ะ น้องนั่นน่ะ อ้ำน้อยแหล่ไปใส่ ไปปอหื้อแม่มันน่ะ
พ่อไปเกิดใหม่แล้ว เป็น 10 เป็น 20 ปีก็จะคอยกินอยู่นี่กะ บ่ไปผุดไปเกิดไหนอะ เป็นเปรตเป็นผีรอกินอยู่นี่กะ พี่น้อง มาแล้วก็ไป ไป ไป เอายก บายบาย บายบายหน่อย บายบาย บายบาย <laughs> เออ เอา บายบาย ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว